เฮ้ยทุกคนรู้ไหมว่าตั้งแต่มีช่อง TSC ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับผมยังไม่เคยเล่นลินให้ทุกคนดูเลยนะงั้นวันนี้เรามาเล่นลินกันบ้างนะครับผมโอเคเซตที่จะเอาไปก็เป็นเซตทั่วไปนะครับเป็น Thanatophobia นะครับแล้วก็บาร์บีคิวบวกพริกนะครับก็คือ เอาไว้หาคนนะครับแล้วก็ perk ทางขวานะครับเป็น Tinkerer นะครับผมหรือว่านักประดิษฐ์นะก็คือเวลาเครื่องถึงประมาณ 70% นะครับผมจะทำให้เราเนี่ยติดสถานะไม่มีเสียงหัวใจนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะแจ้งเตือนมาที่ killer ว่าเครื่องนั้นกำลังจะเสร็จนะครับแล้วเราก็จะเข้าไปได้นะครับแล้วก็ทางซ้ายมือก็จะเป็นป๊อปนะครับผมก็เอาไว้กระทืบเครื่องนะครับหลังจากที่แขวนผู้รอดชีวิตไปแล้วนะครับก็เวลาทาง perk ทางขวาสุดดังใช่ป่ะผมก็จะวิ่งไปที่เครื่องตอนนั้นคือต้องแขวนเพื่อนก่อนนะก็ใช้บาร์บีคิวดูคนเพื่อเครื่องทางขวาดังผมก็ไปกระทืบเครื่องด้วย perk ทางซ้ายงงไหมคือมันจะเป็น combo perk กันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าเผื่อจะงงนะครับไปดูเลยฮะ โอเคนะครับเรามาอยู่กันในด่านแก๊สเซเว่นนะครับแล้ว fade ไปหาคนเลยนะ <coughs> โอเคไม่ต้อง fade แล้วมั้ง <laughs> ถ้าจะปั่นขนาดนี้นะเพื่อน เฮ้ย sprint burst ว่ะ เอ๊ มาเลยพักพวก เราไปหนึ่งทีละ ยังไงเพื่อนเฮ้ย โอเคเห็นปะเบิร์กมันดังแล้ว ผมเปลี่ยนไปเครื่องก่อน โอ้โหมันต่อเลยเพื่อน อันนี้ก็ปั่นไวเกิน นี่ยังไงเรา กลับออกมาอย่างนั้นเลย โอเคมันจะไปทางโน้นหนึ่งคนนะครับ แอบหลังเครื่องแอบหลังตรงนี้หนึ่งคนนะ นั่งเนียน โอเคมาไปละหนึ่ง พอแพ็คไปก่อน เดี๋ยวเราเฟดตามนะครับ ปล่อยให้เขาช่วยไปได้ไปเยอะ <laughs> จะได้เอาไปซื้อของใช้กันนะ อุ้ยอุ้ยพลาด นะครับพวก อุ้ยอุ้ยปุ่มตีผมบอกแล้วปุ่มตีมันหลอนน่ะ เออปุ่มตีมันหลอนจัดเลย คือมันเอ็นซ้ายเอ็นขวา <laughs> ตลกดีว่ะ โอเค น่าจะมีคนปั่นอยู่ตรงนู้นฮะอยู่ข้างหลังผมเลย เอานี่ไปแขวนแล้วก็เอาป๊อปไปกระทืบนะ น่าจะปั่นได้เยอะแหละโอเคมาช่วย ยังไงไปต่อเรียบร้อย มาด้วย เอ๊ะ อันนี้เอาแขวนก่อน แขวนเออสวย กระทืบก่อนเดี๋ยวมาต่อเพื่อน <laughs> เฮ้สวย ช่วยยัง เอ๊ะ ทันว่ะคิว2นี่ทันนะนะ เอาไปก่อนเพื่อนฮิวเพื่อนแล้วไม่มีแทงหลังนะรู้เปล่า <laughs> แต่ไว้น่าจะไปซ้ำเครื่องแล้วเดี๋ยวผมก็ไปแตะใหม่อีกรอบ <laughs> อุ้ยหัวเราะอะไรขนาดนั้นวะนะ อะไรของเขาวะน่ะ ไม่ตั้งใจเล่นเลย เนี่ยเห็นปะคือมันคอมโบอะเราใช้บาร์บีคิวหาคนเสร็จเราใช้ไอ้ Tinkerer เนี่ยรับรู้ว่าเครื่องไหนใกล้เสร็จแล้วเราก็เอาป๊อปไปกระทืบไม่ได้ปั่นแน่นอนฮะ สุดท้ายวะ เอาไปก่อนเพื่อน เอาไปก่อนเพื่อนเฮ้ยคนสุดท้ายมา เนี่ยบอกแล้วลินมัน OP เกินนะทุกคน มันโคตร OP อะลินอะมันโอ้โหยิ่ง perk ครบแบบนี้นี่ โอ้โหไม่อยากจะพูดเลย คือถ้ายิ่งคนนี่แบบเป็น main ริน ยามาโอกะนะครับก็คือแบบจะช่ำไปเลยอะฟังเสียงนี่คือแบบ ใบไม้กระดิกนี่ รู้ยันชนิดอะว่าเป็นใบอะไรอะ <laughs> โอเค GG เจอกัน เกมหน้ากันครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในด่านหลุมหายใจไม่ออกนะครับผม โอเคเราเกิดบ้านเล็กนะเซอร์น่าจะอยู่บ้านใหญ่นะเดี๋ยวผมไป ฝั่งโน้นเลยแล้วกันนะครับ โอเคมีคนเรียกว่ะ มีคนถอนเสานะไปไหนละ วิ่งไปโน่นละโอเค ปุ๊บล็อก สวย โอ้โหปั่นไวมาก ปั่นโคตรไวอะ ไวจัดเลยอะ ไม่ได้การแล้วแบบนี้ ปั่นไวจริงๆนะ ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อนเอาไปหนึ่งแผลกัน ไปละ เอ้า เดี๋ยว ผมก็นึกว่าเขาจะฉีกยาวเฮ้ยมีคนไปแตะเครื่องนะครับ เอาไปอีกหนึ่งแผลตรงนี้จุกไม่มีที่จุกแล้วเนี่ย ก็โอเคอยู่นะเราได้ธานาไป3คนละ เฟดตามเลยครับ ผมต้องให้เขาล้มสักคนว่ะจะได้เอาป๊อปไปกระทืบเครื่องนะผมจะไม่กระทืบเครื่องก่อน รอ perk ใช้งานได้ก่อนโอเคสวย แขวนเลยละกัน โซนเครื่องนี้ก่อนนะครับ โอเค โอ้โห จะเสร็จอีกแล้วเครื่องหนึ่ง อ้าวเดี๋ยว <laughs> วิ่งติดหน้าต่างเลย โอเค ยังไงอึกอักอึกอักอึกอัก เอ๊ะเสร็จไปเครื่องตรงนั้นผมต้องปล่อยนะไปไม่ทันหรอกครับ เสียเวลาด้วยเดี๋ยวเรา เอาคนที่อยู่แถวนี้แล้วกันนะตรงนี้มี3คนนะครับ เดี๋ยวดูคนอีกฝั่งนึงก่อนอยู่ไหน โอเคอยู่เครื่องขวาปรึ๊ดไปเลย สวย ยังไงวิน โรบินไม่มีตายยากนะครับ โรบอลไทม์หรือเปล่า วิ่งก็ใส่มีบอลไทม์หรือเปล่า นี่สวย ยังไงฮะ นี่ โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับมา ไอ้ยะลงบินมีลูกเองอีก โอเค สวย เฮ้ยคนลุกแล้ว เขาไม่ได้ปั่นตอนนี้เขาปั่นได้คนเดียวนะครับทานา4คนเลยโหหนืดจัดบอกเลย เอาไว้หนืดยืดเป็นยางเนี่ย โอเคเครื่องขวายังมีคนปั่นอยู่นะ เอ้าไปไหนวะ ผมไปเครื่องนู้นก่อนนะครับมีป๊อปอยู่ไม่อยากให้เสียเปล่า เดี๋ยวไปไล่คนก่อน คือตอนนี้เขาแทบไม่ได้ปั่นเลยนะถ้าแบบ ป๊อปกระทืบป๊อปกระทืบเรื่อยๆโอเคเขาฉีกไปแล้วเดี๋ยวผมกระทืบก่อนนะ เดี๋ยวเราไปไล่ล่าต่อโอเค โอ้โห โอ้โห เฮ้ยหน้าต่างล็อกแล้ว มา <laughs> โอเคชาร์จเต็ม สวย โอเคนะครับแขวนเลยละกัน มีคนโดดตรงนั้น เรียบร้อย เอาไปหนึ่งแผลก่อนนะครับเอาธนาเยอะนะธนาเรา มีประโยชน์มากนะบอกเลย เอาไว้เจ็บไปเรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวผมไปดีนะผมยังทืบไม่เสร็จเมื่อกี้ <laughs> เอาป๊อปไปทืบเครื่องนี้ดีกว่า หยุดทันหยุดทัน นี่เอ้ยทันปะวะ ทัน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  สวย เดวิดคิงมาไม่ทันหรอก เอ้านึกว่าจะมาต่อหลัง <laughs> โอเค สวยงาม แล้วเดวิดคิงต่อนะครับไปไหนไม่รู้ โอ้โห โอ้โหเชิงหนาวอ่ะ เชิงหนาวอ่ะ ตายยากไปแล้ว เอ้ย <laughs> ย่อย่อ เดี๋ยว ดูคอมแบบเหรอ โอเค ยกเลยแล้วกันเนาะ โอเคแขวนพอดี ไปเลยครับย้ายปั่นนะคือเซตนี้บอกเลยครับว่าปั่นยากครับปั่นยากมากนะ ทันเลยนะธนาสองคน เข้าไม่ทันเลย เดี๋ยวผมทีหลังผมต้อง เฟดมาดักบ้านฟ้าแหละเขาน่าจะวิ่งมาอยู่นี้ทางนี้อยู่แล้วไปไหนแล้ววะ เฮ้ย โอ้เขาเนียนว่ะเขาเนียนว่ะเขาเดินเนียนว่ะ เสียเวลานะ ผมว่าผม ปล่อยดีกว่านะเดี๋ยวเขาน่าจะมาปั่นต่อแหละเดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลัง ยังไงเขาต้องมาปั่นนะ โอเค หน้าต่างละ เขาพยายามเรียกนะเรียกให้ผมไป ยังไงครับพวกเข้าทันเปล่าสวย โอเค โอเคมีคนฮีตรงนั้นโอเคผมกระทืบเครื่องนู้นนะ เพราะว่าเครื่องนี้ยังไงก็ไม่มีใครปั่นอยู่แล้วเขาอยู่บ้านใหญ่กัน2คนเลย ผมมาดักบ้านฟ้าดีกว่าได้ฟรีทีนึงสวย นี่72ไปใช้ โอเค เขาเจ็บแล้วตามง่ายหน่อยเมื่อกี้เขาไม่เจ็บไง สวย คนนี้เฟสที่เท่าไหร่หรอวะผมจำไม่ได้ แขวนไปเลย ปึ๊บ นั่นนะ มีคนอ้อมไปช่วยนะครับ โอ้โหรีเฟรชไม่ทันว่ะ เมียดออนละ เอาไปทีนึงเพื่อน นี่ หลอกหลอก <laughs> โอ้โหวิ่งยาว โอ้โหตายยาก ชุบ สวย โอเค มะพร้าวอ๋อ นะสวน เอ้ยโอ้โห คนนี้นี่เป็นงานวะ <laughs> จุกเป็นงานเป็นการ นั่นนะโอเคเต็มแล้ว นี่โอ้ย หน้าจอเดือกับสะบัดเลย หน้าจอแหลกเลย เฮ้ยเขารู้ สวย โอ้โหนั่งปั่นงี้เลยเหรอ หยามกันไปแล้วหยามกันไปแล้ว เอ้า อ๋อนี่ เพิ่ม ไปไหนจ๊ะ สวย โอเคหาคนสุดท้ายแล้วกันนะครับ เผื่อไม่อยากให้ลงหลุมแล้ว เซอร์เดี๋ยวนี้ดวงดีเกินชอบเจอหลุม วิ่งยาวมันนะ ผมว่าเป็นไว้ดักดีกว่านะ ก็ดูเขาเหมือนเขาวิ่งยาวเลยอะว่าจะวนรอบบ้านใหญ่เฮ้ย ลุกเองด้วยวะ เฮ้ย เดี๋ยว คนนี้ก็ชอบจุกคอมแมปจังเลย ไปไหนวะอันนี้ มันเนียนตรงไหนวะน่ะ ตามไป มันเนียนตรง <laughs> โอเคตอนนี้เขาเจ็บอยู่นะครับ ลินนี่คือขอให้ได้แผลแรกก่อนนะ แผลอื่นก็จะแผลสองก็จะตามง่ายแล้ว ไปแล้ววะ โอเค ได้ยัก สวย ไม่ได้ปั่นอะ โอเค โอเค สวยงาม โอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Get me out of now.